สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่าย วันที่ 28 มิถุนายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านขาเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่า FC ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องบางมือก็เข้าบางมือก็หลุดคือกันล่ะค่ะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านสำหรับคู่ที่ใจจับให้เกยก็หาคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน มีเข้ามีหลุดคือกันนะจ๊ะเด้อ ทุกคนเรามาดูวันที่ 27 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 27 นะคะ ทุกท่านใจให้เด่นรอบเช้า 0 และ 7 เด่นรอบบ่าย 1 และ 8 รอบเช้ามา 8 1 8 9 6 พี่น้องมาเข้าคู่ตัวเด่นของรอบบ่ายนะคะ ทุกคนบางท่านก็น่าจะได้บางท่านก็น่าจะหลุดเนาะค่ะ ทุกคนเนาะ เสียดายนะคะ ทุกคนเด่นรอบบ่ายใจให้ 1 และ 8 มา 6 6 7 8 7 เข้าคู่ตัวเด่น 8 7 7 8 นะคะ ทุกท่านวันนี้มา 8 7 7 8 นะพี่น้อง 6 7 7 6 เป็นของรอบเช้า 7 นะคะ ทุกท่าน เลขเด่นประจำวันวันนี้ 5 กับ 0 รุดเม็ดจัดพี่น้องค่ะบ่มีฮอดวีแววนะคะ ทุกคนสำหรับห้างวีนะคะ เรามาลุ้นต่อนะคะวันที่ 28 ใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ทุกท่าน เข้ามาแล้วใจขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ สำหรับวันที่ 28 นะคะ ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 97 96 91 98 93 92 8 ค่ะ 88 87 86 81 83 82 ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะ อยู่ที่ 7 และ 8 วันนี้ 8 เบิ้ลนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบเลขเบิ้ล88 FC รอดูเลขเบิ้ลประจำวันก็ได้นะคะ 7 ค่ะ 79 76 71 70 72 73 8 ค่ะทุกท่าน 87 88 89 86 81 83 ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 98 78 97 98 88 87 7 กับ 8 รอบบ่าย 79 87 88 89 นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะทุกคน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละ 4 คู่นะคะ วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข 6 และเลข 1 เบิ้ลประจำวันคือ 66 กับ 11 นะคะ 6 กับ 1 นี้ ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นประจำวันอยู่ที่ 6 และ 1 เป็น 9691 นะคะบติดคู่ตัวเด่นพี่น้อง 8 ค่ะ 86 81 นะคะทุกท่าน 7 กับ 8 รอบบ่ายเป็น 76 71 นะคะ 8 ค่ะ 86 81 ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เป็นจังใดน้อมีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อได้จ้าพี่น้องค่ะค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนะคะฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันหมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า